นี่นะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็นแบบที่เราเคยตกกันบ่อยๆ แบบนี้ผมจะใช้บ่อยสุดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ มัดจาก ออกมาจากตัวสายเมนนะครับ ประมาณสักนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว ผมใช้หนอน บี หนึ่ง อยู่นะครับ โดยใช้เบ็ดสีเงิน แล้วก็ชิ่งตัวเนี้ย ผมใช้ สาย แปด อ่า หกปอนด์เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะใช้สั้นกว่าเดิมแบบตะกี้หน่อยนึง นี่เราใช้เมตรห้าสิบ ตะกี้เราใช้ที่มัดเบ็ดสีทองเราใช้สองเมตรนะครับ ตอนนี้เราใช้เมตร เมตรห้าสิบ ตะกั่วเราใช้สิบกรัมเหมือนเดิมครับ เป็นผู้หมึกเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผมจะใส่เบ็ดเข้าไปนะครับ ตะกี้ผมเคาะหน้าพื้น ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ กัด กัดหมึก กระชากหมึกไป เดี๋ยวเราลองไปเคาะดูนะครับ นี่นะครับในการ มัดแบบเนี้ย ที่ผมใช้บ่อยเนี่ย ในแบบเนี้ย มันสามารถที่จะตีออกไปแล้วแคสได้ครับ แคสตัวเนี้ยใช้เขย่าในแนวดิ่งได้ แล้วก็ใช้แคสได้ครับ จะใช้ได้สองแบบเลย แต่แบบแรกที่ใช้เป็นเบ็ดสีทองอ่ะ เป็นการตกในแนวดิ่งครับ จะเหมาะมากเลย ตกในแนวดิ่งแนวตรงอะครับ จนจากข้างบนสะพานลงมาเคาะอยู่กับที่ครับ ตัวนั้นจะเหมาะเคาะหน้าพื้นนะครับ เหมาะเลย เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้เราลองแคสด้วยครับ ตอนนี้ปลา ปลาขึ้นด้านนอกเลยครับ ปลาไม่เข้ามาเลย ปลาอยู่ด้านนอกเลยต้องแคสนะครับ ต้องตีออกไป เราต้องได้ใช้วิธีนี้ นี่ครับ เราตีออกไปนะครับ ปล่อยให้มันจมไปพักเดียวนะครับ ไม่ต้องนาน ไม่ให้ถึงพื้นนะครับ เราก็แคสแคสแคสเลยครับ เนี่ย เราก็แคสแคสมาเลย แล้วแต่จะเคาะนะครับ จะเคาะหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่ง แล้วแต่เลยครับ ให้เหยื่อมัน ลงไปจากผิวน้ำประมาณสักเมตรหนึ่งอะครับ ไม่ให้มันลงไปลึกมากเนี่ย เป็นการหาปลาในผิวน้ำครับ เพราะตอนเนี้ยประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงครับ เพิ่งจะมีแดดออกครับ ตั้งแต่เช้ายันสิบโมงครึ่งไม่มีแดดเลยครับ เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงเพิ่งจะมีแดด ปลาเริ่มจะขึ้นมาผิวน้ำมาหากินแล้ว แดดไม่มีปลาไม่ active เลยครับ ไม่กัดเหยื่อเลย ปลาไม่ล่าด้วย ไม่มีปลาขึ้นเลยครับ ธรรมดานี่ปลาจะไล่ลูกปลาอยู่ผิวน้ำเลย ไม่มีเลยครับวันนี้ เงียบมาก อากาศครึ้มครับ เหมือนจะฝนโดนฝนด้วย น่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะครับตัวนี้ นี่ครับปลาพอง เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ปลาพอง เหยื่อกลืนไปเลยครับเข้าคอไปเลย นี่ นี่ครับ บี หนึ่งครับผมใช้ บี หนึ่ง อยู่ นี่ครับ สีขนนะครับตัวนี้ สีขนผี สีขนตัวเล็กนะครับตัวนี้ ตัวเล็กเลย นี่ครับ หลุดอีกแล้วครับ นี่ครับตัวสวยเลย นี่ครับ ไซส์นี้นี่วิ่งประทับใจครับไม่ต้องห่วง เป็นสีขนกลมครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับสีขนกลม อือหือ นี่ครับ ไม่ยอมครับไม่ยอม ตัวนี้เป็นสีขนกลมครับตัวนี้ใช้สวยเลย นี่ครับ สี อ่า ได้แล้วครับสีขนกลม กว่าจะได้ตัว อย่างใหญ่ครับที่นี่สีขนกลม แรงดีด้วย นี่ฮะ สีขนกลมนะครับ เขาเรียกสีขนบ้าง หรือเรียกว่าจูล่งเรียกได้หลายชื่อครับ ส่วนใหญ่จะเรียกสีขนกลมสีขนบ้างกัน ตัวใหญ่ครับเนื้ออร่อยครับตัวนี้แรงดีด้วย สุดยอดครับ แต่กว่าจะเอาตัวได้ไม่ใช่ง่ายนะครับ เอาเรื่องเลยครับ ตัวนี้กินปากบนครับสนิทครับ นี่ครับสีขนกลม ตัวสวยเลย
ได้เยอะไหม
อืมพอได้อยู่ครับมีสีขนไม่ขึ้นเลยครับเพิ่งจะได้สีขนกลมเมื่อกี้ เพิ่งได้สี
ได้เมื่อกี้
เมื่อกี้นี่ครับมันก็ได้พวกตาพองนั่นเลย
อืม
ไม่มีปลาขึ้นสักสักรอบเลยครับไม่มีเลย
ผมเห็นมันเข้าไปอยู่นู่นแต่มันไม่ได้ไล่ปลามันวนๆมันอย่างนั้นไม่กัดอ่ะ
เหรอ อ๋อ ครับ
ตีไปงั้นก็ไม่กัด
อันนี้ไม่ขึ้นเลยครับมองดูไม่มีแบบไล่แบบตุ๊บตับไม่มีอะไรเลยครับ
ได้แบบไหนพี่จับช็อตอ่ะ
drop shot ครับ นี่ครับตาพองครับเหมือนเดิม นี่ครับตาพองครับ นี่เก็บแต่ตาพองครับวันนี้ ไซส์สวยๆเลย นี่ครับปากมันบางมากนะครับเบรกอ่อนๆนะครับเนี่ยจะฉีกแล้วครับปาก ปากจะฉีกแล้วเบรกต้องอ่อนๆนะครับเล่นเบรกอ่อนเลย เนี่ยเดี๋ยวก็ฉีกแล้วครับเนี่ยอยู่แล้ว ปลาพวกนี้ปากจะบางนะครับเวลาตก เวลาตกเนี่ยเบรกขวดเบรกอ่อนๆหวานหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเซเว่นกัน ไปซื้อของซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งได้ครับเซเว่นอยู่ไม่ไกลจากสะพานเท่าไหร่ ดูนะครับ
เดี๋ยวเจอเนี่ยคือเราไปเจอใช้บอกว่า
นี่ครับเราก็เข้าไปแวะเซเว่นมา ไปเติม เติมน้ำแข็งหน่อยครับเติมน้ำขนมปัง สปอนเซอร์น้ำดื่มครับเซเว่นอยู่ไม่ไกลครับ เดินจากสะพานแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถ้าน้าๆมาน้าๆไม่ต้อง ซื้อขนของอะไรมาเยอะนะครับ มันจะเป็นขยะที่เกาะ ไม่ต้องเอาของมาเยอะเลยพวกถุงพลาสติกขวดน้ำ มาน้ามาซื้อที่นี่ได้นะครับราคาก็ เหมือนเซเว่นทั่วไปครับจะมีที่ราคาแพงกว่าหน่อยก็จะมีพวก น้ำแข็งครับ ราคาของก็เท่ากับฝั่งเลยครับ ไม่แตกต่าง ได้ไหมครับนะ
ยังไม่ได้เลยครับ
สีขนเกาะขึ้นด้านโน้นเอาขึ้นเยอะอยู่นะครับ ครับ เนี่ย มุมนี้ก็ขึ้นครับ ผมว่าจะมาตีลองดูอยู่ ได้กี่ตัวลูก
แต่คิดอะไร
ได้กี่ตัวแล้วครับ
ได้ดูตัวไอ้ลายตัวเล็ก
หนึ่งตัว ไอ้ลายตัวเล็ก <laughs>
เนี่ย ได้
เป็นไงบ้างครับ
ตัวพี่
ได้สองตัวละ โอ้ ตัวสวยเลย กัดหน้านี้เลยเหรอครับ
เนี่ยวิ่งมาเป็นฝูงเลยพี่เมื่อกี้
เหรอ
งงเลยตีเล่นๆไม้เดียวเลย ลงมาโดนเลยยังงงอยู่เลย
<laughs>
โดนแล้วพี่ <laughs> เนี่ยมันถูกปลาอะไรอ่ะ ไอตัวอาจิแล้วมั้ง
ครับ
ใช่ปะ อ๋อเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่
อันนี้เรนโบว์ครับ
ไม่สวยยังเลย
ครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับ ยากก็จะได้ตัวมัน
ไม่รู้เมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรขาดไปเลยปืดไปเลยลงปุ๊บขาดเลย
ปลานี่ไม่ค่อยกินเบ็ดนะนะยากที่จะได้ตัวมันเลย นี่นะครับ
โอ้โหโคตรสวยเลยอะ
อืม ตัวยังสวยเลยครับ
อย่างนี้อร่อยไหมพี่ตัวเนี้ย
มันก็เหนือปลาธรรมดาครับ
อ๋อ
ปกติแหละ นี่นะได้สีขนนะครับ โอ้โห ตัวสวยเลยครับตัวนี้ โอ้ย เรายังไม่ได้เลยครับ ยังหาไม่เจอเลย
เอาพอๆกัน
ยังหาไม่ตัวไม่เจอเลย <laughs> เดี๋ยวจะกลับแล้วเหรอครับเนี่ย
ตอนแรก ใช่บ่ายน่าจะบ่ายสอง
อืม
ตีเมื่อเช้า เมื่อกี้เปลี่ยนเป็น drop shot ไม่ได้
อ่า
เลยมาเป็นแคโรเหมือนเดิม ใช้เป็นหางโบก
อืมใช่ใช่ถ้า
เนาะมันเป็นตัวไอปลาตัวใหญ่ไง
ถ้าแคโลแคโลถ้าหางพวกหางหนอนน่าจะใช้ดีเลยครับ หางหนอนหางโบกเนี่ยแจ๋วเลย นี่ครับ ลูกสีขนครับ ตัวเล็ก ออกมา ปล่อยแล้วจะเอาไปทำไม นี่ครับสีขนครับตัวนี้ของแท้ครับ นี่ครับสีขนครับ ของแท้ โอ้ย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  โอ้ย เต็กเล้งกับสีขนครับ
เอ้ยสีผมก็มีตัวเล็ก
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาเลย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 ตีเลยตีเลย ตีเลย
นี่
ตีเลย
นี่สามอย่าง
ตีเลยตีเลย
โน่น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  เมื่อกี้น้ำเมื่อกี้น้ำวนวน เออ โอ้ยโอ้ยสองตัวสองตัว เอ้ยเมื่อกี้ตัวหนึ่ง เมื่อกี้ตัวหนึ่ง เมื่อกี้มาตัวหนึ่ง
หมดตัวหนึ่งเลยใช่ไหมตามมาเลยใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตาสองตัวเลย
เหรอ
ใช่ ตาสองตัวเลย แดง ไปตาม ตามมา โอ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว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 
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้โหนี่ครับโอ้ยสีขนครับอ๋อได้สีขน
อุ้ย อุ้ย
แจ๋วเลยครับ มันว่ายตามมาจากข้างนอกเลย
เนี่ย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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย
มันอยู่หรือเปล่าแดง
<laughs> ไม่กลัวตกน้ำเลยเหรอเนี่ยว่ายน้ำเป็นป่ะครับ
เดี๋ยวน้าไม่เป็น
อ้าว
มันก็ตาย ตายเสร็จแล้วไอ้นั่นมันชอบไอ้ หมึก ชอบกัด กัดคอ เสร็จก็เป็นอาหารปู แต่นั้น ทีนี้ตีเขาใจเนี่ย ช่วงห้าโมงครึ่งหกโมง
เอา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 
เออ
ลูกมัน ได้แต่ลูกมัน
ปล่อยไว้ก่อนนะไม่เป็นไรหรอก
แดง
ไม่เกะกะหรอก ดีกว่าดิ้นตกน้ำ
นี่ครับน้องน่ารักมากเลยครับ ได้ปลาหลายตัวแล้ว เต็มถังแล้วครับ
ถึงจะปล่อยมันนะ
นี่ครับจะเต็มถังแล้วครับ ผมก็มีฮะ
ได้ตัวตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เอง
ใช่ไหม
ได้ ได้เนี่ย
นี่ไงเต็มถุงเลย
เนี่ย ได้ได้ได้นะครับเมื่อกี้ขึ้น
ใส่นกเขา
เมื่อกี้ขึ้นสองรอบแล้ว
ขึ้นสองรอบเลยได้กี่ตัวตะกี้ ขึ้นสองรอบได้ไหม
ได้กี่ตัว เขาได้กี่ตัว
ตะกี้ขึ้นสองรอบได้กี่ตัวครับ
ไม่รู้
<laughs>
แล้วก็อยู่
นี่ครับ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้มาตรงนี้เลย เมื่อกี้เขาล่อตรงนี้เลย
นี่ฮะ
เขาล่อมาตรงนี้ไง
ดูนะครับเราดูโปรตัวน้อยนะครับ นี่ครับลุมแล้วครับลุมแล้วครับดูแล้วครับ ปลาลุมแล้วครับ
เอา เอา
โอ้จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้เอ้ยนี่ไงครับได้แล้วครับโอ้โห ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าห้าโลครับ
ปลาอะไรเนี่ย
รวมรวมขาคนตกเลยนะครับ
ปลาปลาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยขอดูหน่อยพี่แดน
นี่นะครับ เรากลับมาถึงฝั่ง พัทยาละ กลับแล้วครับวันนี้กลับเรือรอบสี่โมงเย็นนะครับ วันนี้ตอนแรกกะว่าจะกลับห้าโมงเย็น ปลาไม่ดีเลยครับวันนี้อากาศท้องฟ้าปิดแต่เช้าเลย ปลาก็ไม่ค่อยมีตัวไม่ค่อยกัดเท่าไหร่เลย วันนี้เลยเลื่อนมากลับสี่โมงเย็นนะครับ วันนี้ก็จบทริปเกาะล้านนะครับ ปลาได้มาพอประมาณครับได้สีขนกลมมาหนึ่งตัว แล้วก็สีขนเกาะตัวเล็กอีกสองสามตัว แล้วก็เป็นตาพองหลายตัวหน่อยทริปเกาะล้านวันนี้ ต้องจบ เท่านี้แล้วนะครับ หมดเวลาละวันนี้หมดเวลาสนุกละ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ไปที่ไหนต่อเดี๋ยวเราตามชมเลย